สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ผู้เล่าขอหยิบหัวข้อที่มักจะถูกมองข้ามแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนั่นก็คือเรื่องของความเหงา นะคะ หลายๆครั้งเราคิดว่าอืมพอผ่านสถานการณ์โควิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกเหงาอีกแล้วนะเพราะว่าเราจะได้เจอผู้คนมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ในความจริงแล้วเนี่ยความเหงายังอยู่และอาจเป็น อะไรที่ส่งผลต่อจิตใจโดยที่ไม่รู้ตัวเลยทีเดียว วันนี้เราเลยมีแบบทดสอบ สิบ ข้อนะคะ เพื่อวัดระดับความเหงาในใจของคุณกันนะคะ เอ่อขอเน้นย้ำว่าอันนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นทางการแพทย์แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึง ความเป็นตัวของเราณตอนนี้นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษปากกาไว้จดโน้ตได้เลยนะคะ ใน สิบ ข้อที่เรากำลังจะพูดถึงนี้มีคำตอบ A B C หรือ D นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันได้เลยค่ะ เริ่มข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อคุณมองย้อนกลับไป ในการใช้ชีวิตในสังคมของตัวเองเนี่ย คุณรู้สึกว่ายังไงบ้าง ข้อ A นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเติมเต็มนะคะ พอได้อยู่กับสังคมแล้ว ข้อ B ค่ะเอ่อก็โดยรวมแล้วพอใจนะ แต่ว่าก็อยากมี มีสังคมให้มากกว่านี้ อยากใช้ชีวิตในสังคมให้มากกว่านี้นะคะ หรือว่าข้อ C ค่ะ รู้สึกว่าห่างเหินบ้างเป็นบางครั้ง หรือข้อ D เหมือนขาดการเชื่อมโยงนะคะ กับชีวิตสังคมของตัวเอง อืม ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ คุณอยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากกว่านี้ไหม อืม ข้อ A ค่ะ แทบไม่เลยเพราะว่าก็พอใจแล้วกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือว่าข้อ B ค่ะ ก็อยากมีปฏิสัมพันธ์มากกว่านี้นะ แต่ว่าก็แค่บางครั้งเพราะว่าเราก็ยังชอบเวลาส่วนตัวอยู่นะคะ ข้อ C ค่ะ อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้มากขึ้น รู้สึกอย่างนี้บ่อยเลยนะคะ รู้สึกว่าเอ่อ ตัวเองเนี่ย ห่างกับคนอื่นอยู่เสมอ ข้อ D ค่ะ รู้สึกว่าอยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้บ่อยมากขึ้น เพราะรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็รู้สึกโหยหาการที่ได้ พบปะผู้คนนะคะ ข้อสามค่ะ ถ้าเกิดเรื่องตื่นเต้นในชีวิตคุณมักจะ ข้อ A เล่าให้เพื่อนหรือว่าครอบครัวฟังทันที หรือว่าข้อ B ค่ะเล่าให้บางคนฟังแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่าทุกครั้งนะคะ ข้อ C หาใครสักคนที่จะเล่าให้ฟังได้ยากมาก คือไม่ไม่ค่อยมีใครที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ฟังนะคะ หรือว่าข้อ D ค่ะ เก็บไว้เก็บตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่สนิทกับใครเลย อืม น่าคิดนะคะ ข้อสี่ค่ะ เมื่อเอ่อ ย้อนเวลาคือเรามองกลับไปแล้ว ในตอนเย็นนะคะ เรารู้สึกว่า วันนี้เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวยังไงบ้าง เรารู้สึกยังไงอ่าข้อ A ค่ะ ก็รู้สึกพอใจที่ได้คุยกับคนที่ อืมรู้สึกว่าก็ดีนะ เนาะเอ่อหรือว่าข้อ B ค่ะ อืม ก็รู้สึกเฉยๆนะ ในแต่ละวันอืมไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษนะคะ ข้อ C ค่ะ รู้สึกว่าเอ่อ เรายังมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมไม่เต็มที่นะคะ อยากมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านี้ หรือว่าข้อ D ค่ะ รู้สึกว่ามันว่างเปล่าเหมือนขาดเพื่อนคุยเลยนะคะ ข้อห้าค่ะ ถ้าคุณไม่มีนัดหรือว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ ข้อ A ค่ะ ก็สบายดีนะ ไม่เป็นไร ข้อ B กระสับกระส่ายเล็กน้อยแต่ก็ยังโอเคนะ อืม หรือว่าข้อ C ค่ะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเหงา แล้วก็รู้สึกว่าโหยหาคนที่จะคุยด้วยสักคนหนึ่ง หรือว่าข้อ D เหงามาก เหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกนี้เลย อืม ข้อหกค่ะ เมื่อคิดถึงความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนหรือว่าครอบครัวหรือคนรักนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง ข้อ A ค่ะ รู้สึกว่าได้รับ การยอมรับแล้วก็ได้รับการสนับสนุน หรือข้อ B ค่ะ ก็รู้สึกพอใจอยู่บ้าง แต่ก็อยากให้ ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่านี้นะคะ ข้อ C ค่ะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ ที่มีกับเพื่อนครอบครัวหรือคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเหิน หรือว่าไม่ค่อยมีความหมายเลยนะคะ หรือข้อ D ค่ะ รู้สึกว่าโดดเดี่ยวแล้วก็ถูกตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ข้อเจ็ดค่ะ เวลามีปัญหาหรือว่ารู้สึกลำบากใจคุณมักจะ ข้อ A มีคนที่ไว้ใจได้ให้เล่าให้ฟังได้เสมอ ข้อ B ค่ะ ส่วนใหญ่มีนะแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันทุกครั้งไปนะคะ ข้อ C ค่ะ มีบ้างแต่ก็ไม่ค่อยจะกล้าพึ่งเขาสักเท่าไหร่ หรือข้อ D แทบไม่มีแล้วก็ต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองตลอดเลยนะคะ มาถึงข้อที่แปดค่ะ ตอนอยู่คนเดียวคุณมักจะรู้สึกว่า ข้อ A มีความสุขดีนะได้พักได้เติมพลัง หรือข้อ B ค่ะ เฉยๆก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ข้อ C ตอนอยู่คนเดียวเนี่ยเริ่มรู้สึกเหงาค่ะ โดยเฉพาะที่ต้องอยู่คนเดียวนานๆ หรือว่าข้อ D ค่ะ รู้สึกเหงาและก็รู้สึกเหมือนถูกแยกออกจาก สังคมแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครเลยนะคะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ คุณรู้สึก ถูกทิ้งหรือว่าถูกเมินจากสังคมรอบข้างบ่อยไหม อืม ข้อ A ค่ะ แทบไม่มีเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ยอมรับ อ่า ข้อ B ค่ะ บ่อยครั้งนะที่รู้สึกถูกทอดทิ้งแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ข้อ C ค่ะ รู้สึกถูกทอดทิ้งบ่อยเหมือนเป็นคนนอกคนหนึ่ง หรือข้อ D ค่ะ รู้สึกถูกเมินถูกทอดทิ้งเนี่ยบ่อยมาก เหมือนว่าทุกคนมองข้ามเราไป เพราะว่าเราไม่สำคัญกับพวกเขา อืม และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ ถ้าคุณอยากจะชวนใครสักคนออกไปเที่ยวในวันหยุดนะคะ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายแค่ไหนที่จะชวนคนออกไปด้วยกัน อืม ข้อ A ค่ะ ง่ายมากเลย เพราะว่ามีคนให้ติดต่อได้เสมอเลย หรือว่าข้อ B ค่ะ ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะ เพราะว่า อืม ก็มีคนที่ให้ติดต่อได้แต่เราต้องวางแผนก่อน ข้อ C ค่ะ ยากมากเลยที่จะชวนใครสักคนหนึ่งออกไปเที่ยวในวันหยุด แต่ก็ อืม ก็มีอยู่บ้างนะ พอชวนได้ หรือว่าข้อ D ยากที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีใครให้ชวนเลยนั่นเอง อ่า ทีนี้นะคะ พอคุณผู้ฟังเขียนออกมาแล้วว่าแต่ละข้อเนี่ยเป็น A B C หรือ D นะคะ การให้คะแนนก็คือ A เท่ากับศูนย์คะแนนค่ะ B เท่ากับหนึ่งคะแนน C เท่ากับสองคะแนน แล้วก็ D เท่ากับสามคะแนนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ พอรวมกันออกมาแล้วเนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังได้คะแนนอยู่ที่ศูนย์ถึงห้าคะแนนนะคะ แสดงว่ามีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็คุณมีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวแล้วแล้วก็ชุมชนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขานะคะหกถึงสิบคะแนนค่ะ บางครั้งก็รู้สึกเหงา แต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังพอใจอยู่นะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้าคะแนน รู้สึกว่าเหงาอย่างเห็นได้ชัด ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยอาจไม่ลึกซึ้งแล้วก็ยังไม่มากพอนะคะ ควรที่จะลองเปิดใจหรือว่าหากิจกรรมใหม่ๆที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับผู้คนให้มากขึ้น แล้วถ้าคุณผู้ฟังได้คะแนนอยู่ที่สิบหกคะแนนขึ้นไป คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกเหงามาก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อจิตใจได้นะคะ ควรที่จะหาคนที่มาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เรา หรือว่าหากิจกรรม พบปะพูดคุยกับคนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ หาเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจคุยกับเขาได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะไว้ใจเขาได้นั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำไว้นะคะว่านี่ไม่ใช่การวินิจฉัยโรคนะ แต่ว่าเป็นเพียงกระจกที่สะท้อนใจของคุณผู้ฟังเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่พูดคุยด้วยกันณตรงนี้นะคะ และ พอดีคำก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้เหงาอยู่ ถ้ายังไงวันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ พบปะพูดคุยกันในเวลาเดิม เจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ